สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พบกับเก๋ชวนชิมอีกแล้วนะจ้า จ้าสำหรับมื้อนี้เก๋ก็มีเมนูก้อยไข่มดแดงค่ะ กินของสูงค่ะมื้อนี้ นี่ค่ะ มื้อนี้เราก็มาก้อยไข่มดแดงกันเลยนะจ้า ค่ะเราก็มาเบิ่งส่วนผสมกันเลยนะจ้า ก็จะมีผงปรุงรสน้ำปลา ข้าวคั่วแล้วก็พริกแดงหั่นพริก สดแดงหั่นค่ะ แล้วก็มีหอมหัวแดงค่ะ แล้วก็มีหอมผักหอมผักชีบ้านเฮานี่แหละนะจ้า ค่ะเราก็มาลงมือปรุงกันเลยนะจ้า นี่ค่ะ เห็นว่าค่ะ ค่ะเราก็มาใส่ส่วนผสมกันเลยนะจ้า ก็มีน้ำปลาจ้า ผงปรุงรสจ้า ใส่หลายหน่วยหลายใส่น้อยหน่วยน้อยนะจ้า พริกแดงค่ะพริกแดงหั่นสด พริกสด พริกแดงหั่นค่ะ หอมหัวแดงจ้า ค่ะเราก็มาคนกันเลยนะจ้า เราก็ใส่หอมลงไปเลยค่ะ ตัวนี้ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วนี่ใส่ให้มันหอมนะคะ หอมกลิ่นข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วลงไปหอมหอมแล้วจ้ะ อันนี้ก็ปรุงเสร็จแล้วนะคะเราก็มาชิมกันเลยนะจ๊ะ อันนี้จางอยู่น้อยนึงนะจ๊ะเราก็เติมน้ำปลาลงไปน้อยนึงค่ะ ค่ะนี่ก็เสร็จแล้วค่ะ ค่ะเราก็มาตักใส่จานกันเลยนะจ๊ะ หากินของสูงค่ะวันนี้ จ้านี่จ้าสำหรับมื้อนี้ก็เสร็จแล้วจ้า เมนูยำไข่มดแดงจ้าจ้าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เก๋ได้เลยจ้าจ้าสำหรับมื้อนี้เก๋ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า